สวัสดีครับอยู่กับผม ฮีงกี้ลิ้นซิ่งครับ <coughs> วันนี้อาจารย์ชูโดนรุมครับ อาจารย์ชูโดนรถหลายคันเลยครับรุมครับ ผมจะลงตรงไหนได้เนี่ยผมมาทางเนี่ย เลยเยอะแล้ว เอ๊ะ รถแรงรถแรง ไปครับไปไปแล้ว เมื่อพี่จอกกินน้ำมาดีครับ ลีลาจริงๆเลย เอ้ยพี่ดูน้ำมัน <laughs> เราจะลงมาดูใกล้ๆเลยนะพี่น้อง เราจะติด ติดขอบสนามเลย อันนี้มีสองถึงสามทีมงานนะครับ อยู่ตรงนี้เลย สลักหลุดหายแล้ว จานชูสลักหลุดหาย สลักหายแล้ว สลักหาย จานชูไม่เชื่อครับว่าสลักหายเนี่ย <laughs> จานชูสลักหัก แกมองแต่สลักนั่นแหละ แกกลัวสลักเมื่อกี้หาย <laughs> ไปได้ เอ้ยจานจาน เอาไหมเอาไป พี่การว่าไปขอไม้อีก ขอไม้ก็เอาไป โอ้ นี่นี่มีขี้ตมนะครับข้างบนเนี่ยเป็นขี้ตม นะครับกินข้าวก็ต้องแคะฟันครับมันติดฟันติดแขว แคะแขวแคะแขว จาชูแคะแขว อือ ไม่ใช่จะหักโบ จานใส่ขี้ตมก่อนติดกระบะสิ หยอกหยอกหยอก ยี่ยี่ก็ดิขาด้วยเขาดิขา ไอ้ นี่มีกระดิกขาด้วยนี่ เฮ้ยกระดิกเฮ้ยเขาก็ดิกขาด้วยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเฮ้ยเขาก็ดิกขา ตอนนี้เจ้าวาเลนไทน์รับงานหนักเลยครับดูครับ รถจอดรอในบ่อนะพี่น้อง เยอะมากเลย จานชูเหนื่อยหลายวันแล้วครับ เดี๋ยวส้มหลายก็เสร็จแล้วจานชู สู้เขา พอเตารีด ตอนนี้ผมก็ร้อนนะ ใส่เสื้อดำมายืนตากแดดเลย เพื่อ เอฟ ซี ครับผมทำได้ ไป อันนี้ใครขับไม่ได้นี่ใครขับไม่เป็นนี่เรียบร้อยเลยนะครับ สลักมุ้งกี้แบบ ใครขับไม่เป็นหนีไม่ขยันหลุดหรอก จานชูแกรู้จังหวะครับ มันจะหลุดปุ๊บแกก็เขย่ามุ้งกี้ครับเข้าคืนเลย อันนี้ก็ไร้สังกัดครับ แดงจึงคึงครับ น่าจะเอาไปเทอยู่ที่สายตรีสี่นะครับ เทของเจ้าของเอง เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างนะครับ ไปหาทางลงอ่ะ การชูรับศึกหนักเลยครับวันนี้ สู้เขาจารชู อันนี้ก็ทีมงานสทนกครับ สามทีมงานครับไร้สังกัดครับ ไร้สังกัดกับสทนกแล้วก็โทหนึ่งนะครับมารวมกันอยู่ตรงนี้เลย อ้าวเจ้ายักษ์เจ้ายักษ์เจ้ายักษ์มาแล้ว ไปชนเขาด้วยล่ะเจ้ายักษ์ รถใหญ่กว่าเขาอยู่ ครับคลิปนี้ก็อำลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ